พื้นที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับที่สถานีตรวจวัดของกรมควบคุมมลพิษ หลังโรงเรียนสมุทรสาครวิทยาลัยถนนพระรามสองนะครับที่ตำบลมหาชัยอำเภอเมืองสมุทรสาครเมื่อช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาที่ผ่านมา ตรวจวัดค่าฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM สองจุดห้า ได้ หกสิบสี่ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ลดลงมาจากเมื่อช่วงเช้าเล็กน้อยนะครับแล้วก็ส่วนจุดตรวจวัดที่ปริมาณหรือว่าบริเวณถนนเพชรเกษมเนี่ยที่ตำบลอ้อมน้อยอำเภอกระทุ่มแบนตรวจวัดได้ ห้าสิบสาม ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเพิ่มขึ้นนะครับจากช่วงเช้าเล็กน้อยซึ่งทั้งสองจุดนะครับก็เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ จึงเตือนประชาชนนะครับให้ลดการทำกิจกรรมกลางแจ้งแล้วก็สวมหน้ากากป้องกันเอาไว้ด้วยนะครับ ส่วนที่สมุทรปราการครับมีค่า PM สองจุดห้า เกินมาตรฐานพื้นที่เดียวก็คือ ตำบลปากน้ำวัดค่าได้ หกสิบสอง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรก็เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพแล้ว ขณะที่ศูนย์ประสานงานแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศของกรุงเทพมหานครสรุปผลการตรวจวัดฝุ่น PM สองจุดห้า ช่วงบ่ายนะครับของวานนี้ตรวจวัดได้ครับที่ ยี่สิบสามถึงหกสิบเจ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่าเฉลี่ยนะครับอยู่ที่ สามสิบแปดจุดเก้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรแต่ว่ามีแนวโน้มเพิ่มขึ้นและมีค่าเกินมาตรฐานอยู่ในระดับเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพจำนวน ห้า เขตได้แก่หนองแขมทวีวัฒนาบางบอนบางขุนเทียนและเขตบางกอกใหญ่นะครับ
ทางกรุงเทพมหานครก็ดำเนินการมาตรการฉีดน้ำเพื่อลดฝุ่นนะคะ ฉีดพ่นน้ำล้างพื้นถนน เพราะว่าจะช่วยทำให้ฝุ่นละอองที่ตกลงไปบนถนน ถูกจับกับน้ำแล้วก็ไม่ฟุ้งกระจายออกมา แล้วก็ไปเช็ดถูทำความสะอาดสถานที่สาธารณะกันด้วยค่ะ นอกจากนี้ก็ยังฉีดพ่นน้ำล้างต้นไม้เพื่อช่วยดักจับฝุ่น แล้วก็ฉีดน้ำบนอาคารสูง ช่วยทำให้ฝุ่นละอองโดยรอบจับตัวกันนะคะ ก็ทำหน้าที่เหมือนเครื่องกรองอากาศสำหรับคนที่อยู่ในอาคาร แม้ผู้เชี่ยวชาญจะบอกว่าการฉีดพ่นน้ำนั้นไม่สามารถช่วยลดฝุ่น PM สองจุดห้า ได้มากนัก แต่จะทำให้ฝุ่นขนาดใหญ่หรือว่า พี เอ็ม สิบ ลดลงได้ค่ะ ตรวจสอบกันเลยนะทีนี้ผ่านแอปพลิเคชันของ แอร์ โฟร์ ไทย ดูเหมือนว่าจะเป็นไปอย่างที่คาดการณ์กันเอาไว้นะคะคุณ